สวัสดีครับวันนี้ website บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เขาใหญ่นะครับพามาชมพูลวิลล่าที่เขาใหญ่2ห้องนอนนะครับพื้นที่นะครับเป็นโครงการพรีเมียมให้พื้นที่ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวที่นี่นะครับให้มากกว่า2ประมาณ2ไร่ครับผมราคาก็หลายสิบล้านอยู่ครับ นะครับให้พักได้ถึง8ท่านราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่น เท่านั้นเองนะครับต่อคืนนะครับผมวิลล่าเป็น private สระนะครับสระยาวนะครับ 14.5 เมตรแล้วก็เป็นวิลล่าที่ค่อนข้างอยู่ในโครงการหรูนะครับบรรยากาศดีนะครับวิว มองออกไปจากหลังบ้านเนี่ยครับ เป็นภูเขาโล่งๆอย่างนี้เลยฮะ เนี่ยครับผมบรรยากาศดีมากครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเข้า พาชมในตัวบ้านนะครับจะเข้าจากทางด้านหลังบ้านนะครับเพราะว่านี้เราอยู่หลังบ้านเนาะเพราะว่าด้านหน้าเป็นที่จอดรถก็คือจะเป็น private เข้ามาจะเป็นโลกอาณาจักรส่วนตัวแบบนี้เลยฮะบรรยากาศดีอย่างนี้เลยครับ ด้านมุมนู้นมีม้าหินเล็กๆให้นั่งทำกิจกรรมตรงนี้จะสามารถให้เด็กวิ่งเล่นได้ทั้งวันเลยฮะ พ่อแม่ก็นั่งนี่ครับตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับเดี๋ยวเราพาไปเริ่มต้นจากห้องรับแขกก่อนเนาะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายนอกก่อนตอนนี้มีม้าหินเล็กๆนั่งนะครับ นี่ครับตรงนี้สระว่ายน้ำนะครับ ยาว 14.5 เมตรพร้อมสระจากุซซี่นะครับมีบริการห่วงยางให้ฟรีนะครับ ดูบรรยากาศสระ นะครับสามารถนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วยนะครับตั้งแต่เรามีคลิป ตัดให้ดูตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ครับสวยมากครับที่นี่ บรรยากาศดีครับสระนี่คือออกกำลังกายได้เลยตรงนี้จะเป็นโซนสระเด็กนะครับแล้วก็มีนั่งให้ที่นั่งเล่นชมวิวบรรยากาศอย่างนี้ได้เลยครับสระนะครับจะลึกนิดนึง 1.8 เมตรนะครับผม สำหรับว่ายน้ำจริงๆที่นี่เน้นออกกำลังกายตรงลึกสุดนะครับตรงตื้นๆมันจะเป็น slope ขึ้นมาด้านที่เราเดินมาเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆในตัวบ้านกันครับ นี่ครับจากด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางเพิ่มเติมนิดหนึ่งด้านนอกเนี่ยครับด้านนี้จะมีโต๊ะทานอาหาร outdoor นะครับแล้วก็มีโต๊ะบอลไว้ให้เล่นและตรงนี้จะมีบาร์บาร์บีคิวถังขยะเตาแก๊สปิกนิกถังขยะเก้าอี้เสริมไว้ให้บริการแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ห่วงยางที่บริการให้ฟรีนะครับนี่ครับเข้ามาในตัวบ้านครับ เข้ามาในตัวบ้าน บ้านจะเป็นแบบ high ceiling นะครับตกแต่งวิวธรรมชาติทั้งสองฝั่งสามารถเปิดเชื่อมหน้าต่างทั้งสองบานที่ผมเข้ามาแล้วก็ด้านข้างเปิดรับลมให้ flow ทั้งวันได้เลยหรือถ้าใครชอบแอร์ก็มี air condition ติดไว้ให้ในนี้2ตัวนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับผมด้านซ้ายนี่จะเป็น island นะครับทำครัวแบบฝรั่งนะครับครัวไทยจะต้องทำด้านนอกมีเตาแก๊สมีตู้เย็นมีไมโครเวฟมีหม้อหุงข้าวมีการร้อนแล้วก็มีเครื่องอบขนมปังด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูมีถังน้ำแข็งบริการด้วย นะครับเดี๋ยวเราไปดูมีเครื่องซักผ้าเตาอบมีอุปกรณ์จานชามเนี่ยครับ ให้แบบนี้เลยแอดมินให้ดู นี่ครับให้ค่อนข้างประมาณนี้เลยฮะ นี่ครับ นี่ครับผมจะให้ดูด้านรอบๆนี่ครับบรรยากาศดีครับนี่ครับนั่งทานข้าวนะครับในห้องแอร์ก็ได้มีอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็รับวิวสระว่ายน้ำแล้วก็ชมวิวภูเขา นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นที่นี่จะไม่มีคาราโอเกะนะครับจะเป็น sound bar แล้วก็เป็นเคเบิลทีวีฟรีของรู้สึกจะเป็นของ PSI นะครับจะเข้าประมาณนี้เลยครับส่วนประตูด้านนี้ครับจะพาไปดูห้องนอน ห้อง master กันครับ นี่ครับ master เข้ามานะครับจะเป็น walk in ก่อนนะครับแต่ไม่ closet นะครับวันนี้เข้ามาปุ๊บจะเจอห้องน้ำห้องน้ำประตูรับได้2ฝั่งนะครับผมมีอ่างอาบน้ำนะครับ นี่ครับมีอุปกรณ์ให้นะครับมีแยกเป็น rain shower นะครับแยกโซนสุขภัณฑ์แล้วก็แยกโซนอ่างอาบน้ำแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูในโซนของห้องนอนกัน ที่นี่ผมบอกได้เลยบรรยากาศดีราคาไม่แพงมากจนเกินไปได้อยู่ในทำเลที่ดีในโครงการที่ดีมีรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ ห้องนอนนี่วันนี้ เป็นมุ้งน่ารักน่ารักแบบนี้เลยฮะ ห้องนอนห้องนี้จะไม่มีทีวีนะครับ นะครับและให้รับวิวริมสระ นะครับรับวิวริมสระแบบนี้เลย บ้านหลังนี้เซตไว้8ท่านนะครับวันนี้มีเตียงเสริมตรงนี้ นะครับเตียงเสริมน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้ นะครับนอนชมบรรยากาศนะครับมีลายเพ้นท์ที่ฝาผนังแบบว่าอยู่กับธรรมชาติตัดแต่งล้อกับสวนด้านนอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโซนอีกห้องนอนกันครับ เนี่ยครับเราเดินมาจากตัวบ้านนะครับด้านนี้เป็นในร่มนะครับไม่ต้องกลัวฝนนะครับผมอากาศเย็นๆเปิดโล่งได้เลยครับเป็นห้องนอนเป็นบานประตูสไลด์เข้าแบบนี้ นะครับมีมุ้งลวดอีกหนึ่งชั้น เพราะว่าสามารถเปิดรับลม นะครับถ้าไม่อยากต้องการแอร์รับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งคืนเลยครับนี่ครับห้องนอนนี่ครับจะเป็นเตียง5ฟุตนะครับทั้ง2เตียง นะครับจะจัดแบบน่ารักน่ารักมีลายเพ้นท์ผนังให้แล้วเดี๋ยวผมพาดูห้องนอนห้องนี้ นี่ครับ ห้องนอนนี้จะได้วิวสวยมากๆเลย นี่เลย นะฮะวิวจะแบบว่าค่อนข้างสวยแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกันครับ มีตอนนี้จะเป็น walk-in closet มีตู้เสื้อผ้าให้บริการนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือแยกโซนเปียกแห้งชัดเจน แต่งด้วยปูนเปลือยนะครับ ดูทันสมัยนะครับ น่าใช้งานเลย ตรงนี้ส่วนตรงนี้ครับ จะเป็นที่ connect กับ outdoor ด้านนอก สามารถใช้ร่วมกับด้านนี้ได้เลยนะครับผม เนี่ยครับ หากใครสนใจวิลล่าหลังนี้ครับ ติดต่อมาได้ที่ website banpakpoolvillathailand.com ได้เลยนะครับ จบคลิปนี้มีไลน์สแกน QR code ลูกค้าชอบถามว่าทำไมไม่แจ้งราคา แอดมินก็มันแจ้งไปมันมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าการทำท่องเที่ยวนะฮะบ้านพักพวกนี้มันมีทั้งหน้า low และหน้า high นะครับ อยากให้แอดไลน์เข้ามาสอบถามน้องแอดมินดีกว่านะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ